สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเด็กฟังกันทุกคนนะค
สวัสดีค่ะ
เออ
ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องเสื่อนะคะ
ค่ะ
บอก
คือความหมายของแต่ละคนก็จะแตกต่างกัน
บอกบอกเขาว่าเดี๋ยวนี้เราอยู่ที่ไหน
คือ อย่างอย่างเอ่อของดิฉันนะคะ เสื่อภาษาโคราชเรียกว่าเอ่อเสื่อมันได้ทั้งเสื่อปูนั่งแล้วก็
อืม
คนคนโคราชจะเรียกเสื้อเสื้อที่เราใส่นะคะ ก็คือเสื่อ เพราะฉะนั้นแล้วเสื่อมันมีความหมายหลายอย่างนะคะ ต่อจากนี้เรามาฟังจากวาสนาบ้างนะคะ ว่าเสื่อนี่ของของเขาเนี่ย
อืม
คืออะไรค่ะ
สวัสดีค่ะ เสื่อเสื่อสำหรับบ้านดิฉันนะคะก็คืออ่าเสื่อที่เราปูนั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือว่าเออเราต้อนรับแขกไปไทยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสื่อก็คือเสื่อที่กูใส่
อืม อืม เสือไม่ใช่เสือตามบ้านเรานะคะถ้าเคยถ้ามันจะหมายถึงได้ทุกอย่างที่ที่เราเอามาทำเป็นเป็นพื้นที่ที่ปูนั่งได้
<laughs> อ๋อค่ะ
เป็นเป็น handmade
เสื่อเสื่อนี่
ค่ะ
handmade
สานมาจากปอหรือเปล่าคะ
อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
อืม
คือ handmade ก็คือเราทำด้วยฝีมือ
อ่า อ่า
อ่าไทยอ่าฝีมือคนไทยเราเองเนี่ยนะคะ
อืม
แต่แต่ที่ของดิฉันนะคะ ที่เพื่อนนำมาฝากมันไม่ใช่ปอค่ะ มันเป็นพลาสติก
แล้วมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรล่ะคะพลาสติกเหรอคะ
พลาสติกค่ะ ค่ะพลาสติกทำมาจากอะไรคะ
มันแปรรูปได้บอกว่ามันแปรแปรรูปได้
หรอคะ
อ๋อแปรรูปได้
มันแปร
อืม
พลาสติกเสือนี่ไม่ใช่เสื้อที่กูใส่
คือ
<laughs> ใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้นะคะ
เสื้อที่ดิฉันใส่เนี่ยค่ะเพราะว่าบางคนก็คิดว่าเออเสื้อเสื้อสไลด์เออหมายถึงว่าคำแบบว่านิดหน่อยอะไรเงี้ยเข้าใจกันผิดนะคะจริงๆแล้วเสื่อเนี่ยคือเสื่อปูหมายถึงว่าสิ่งที่เราเออแขกไปไทยมาแล้วก็เอาเหมือนกับว่าเป็นผ้าเป็นเสื่อเป็นอะไรเงี้ยมาปูให้เขาเออรับรองที่นั่งอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างคุณเรนูนะคะอย่างคุณเรนูค่ะเอ่อเสื่อมาจากเอ่ออะไรนะคะ
อืม อืม
เสื้อค่ะ
นครราชสีมาใช่ค่ะ
โคราชก็คือ
นครราชสีมา
เสือก็คือเสือค่ะ เสือเสือที่ฉันใส่อยู่เนี่ย
เสื้อ เสื้อ ก็คือเสื้อมันแตกต่างกันนะคะอืม
ใช่ไหมคะ
มันมันจะแตกต่างกัน
อ๋อโอเคค่ะสรุปว่าวันนี้คือเสื่อกับเสื้อคือแตกต่างกันดูที่ว่าเสื้อนี่คืออะไรคะคุณเรนู
ค่ะ เสือค่ะ แต่เราก็อยู่ด้วยกันได้ทั้งเสื้อแล้วก็เสือ
ค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะเนี่ยขอบคุณที่รับฟังนะคะ
ขอบคุณค่ะบาย